ก็ทำงานหนักเหมือนกันอย่างที่พี่การบอกก็คือ
ครับ
เราผมถ่ายละครเจ็ดวันเลยก็คือถ้าเกิดเทคนิคในการใช้ความจำอาจจะเป็นการถ่ายรูปอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีสิ่งเหล่านี้มันก็มันก็ช่วยไม่ได้
อือฮึ
คืออย่างเช่น เวลาที่เราอ่านบทเราต้องใช้อันนี้จำซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
อ่าคือสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่พลังงานของสมองเรา
ใช่ ครับผมดีที่สุดฮะ
นะครับต้องต้องดูแลให้ดีดีที่สุดอย่างอื่นก็เป็นเป็นการเหมือนอ่าช่วยเตือนนะครับเป็นเครื่องมือในการช่วยเตือนช่วยเอ๊ะขึ้นมานิดนึงเพราะหลายอย่างบางวันหนึ่งเราทำหลายอย่างต้องทำหลายอย่างด้วย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะฮะถูกต้องนี่คือในกรณีของหนุ่มๆนะครับหลายท่านคงจะคิดเหมือนกันนะครับสาวๆบ้างครับน้องแต้วน้องแต้วทำยังไงบ้าง
แต้วทำ
ถ้าเกิดว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยเหมือนกัน
ทุกวิธีเลยค่ะที่ทั้งพี่กันแล้วก็ธันวา
จด จดเมมอะไรทุกอย่างเหมือนกัน
ค่ะทั้งจดคือจะเป็นคนชอบจดอยู่แล้วเวลาสมมติว่าเราแบบกำลังคิดงานหรือว่าอะไรเราก็จะแบบมีสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็เอาไว้จด
ครับ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่า schedule อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออบางทีเราก็จะใช้แบบเป็นแอปพลิเคชันใน
ครับ
iPhone บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ทุกวิธีทุกวิธีในการจำค่ะ
ครับผม อืม
แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือสมองเรานี่เองใช่
จำเอง
ถูกต้องต้องดูแลให้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนอย่างอื่นคือคือบางทีเนี่ยถ้าเกิด error ไปอย่างเช่นอ่า iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือแบตหมดแบบนี้
แบตหมด
ถ้าเรามีสมองที่ดีนะครับอย่างน้อยๆคือจะตั้งตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งครับแล้วเฮ้ยจะเริ่มนึกออกว่าเราต้องทำอะไรต่อไปถูกไหมฮะ
ฮะ นี่คุณกำลังหลอกด่าผมเหรอครับอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเค
คุณอย่าคิดไปเองครับผมแหม
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
คิดไปเองตลอดเลยแบบมีสมาธิเองเอ๊ะมันจะจะค่อนข้างจะนึกออกว่าเราจะทำอะไรต่อไปนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นถ้าเราดูแลสมองเราให้ดีนะครับพร้อมทั้งร่างกายพลังกายแล้วก็พลังสมองด้วย
ครับ อ่า ครับ
ใช่
นะครับเราดูแลให้นะครับกับ Magnolia Ginkgo Plus นั่นเองครับผมทีนี้ได้ได้ดื่มกันยังครับได้ทดลองดื่มแล้ว
ดื่มแล้วครับ
ได้ดื่มแล้วครับ
ชอบรสไหนอะไรไงบ้าง
อีกเครื่องดื่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่เลยค่ะ ที่กำลังมองหานมนะคะ ที่มีทั้งรสชาติของความอร่อย แล้วก็ให้ทั้งประโยชน์ด้วยค่ะ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะทำให้ความจำของเราดีขึ้นนะคะ ซึ่งแต้วเชื่อว่าจะทำให้โอกาสดีๆของทุกคนเนี่ยไม่หลุดลอยไปจากความจำที่ดีของทุกคนค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับและและนี่คือแบรนด์แอมบาสเดอร์ Magnolia Ginkgo Plus ขอเสียงปรบมือครับน่ารักมากๆสำหรับข้อมูลดีๆที่มีให้ขอบพระคุณน้องแต้วมากนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับสองหนุ่มของเราในวันนี้มาในตัว
เตรียมตัวกันสักหน่อยดีกว่ามา